ขอบพระคุณครับ ยินดีที่มีโอกาสได้มาคุยกับทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่าน แล้วก็พยายามกวาดสายตาไปแล้ว ปีใหม่แต่ยังเจอหน้าเก่าๆอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ประเด็นที่จะมาคุยก็คือทำธุรกิจภายใต้ภาวะ ซึ่งมันไม่ค่อยเอื้ออำนวย อยากจะแบ่งออกเป็นสองประเด็น คือประเด็นแรกหรือปัจจัยแรกเนี่ย คือสภาพแวดล้อม หรือภาวะ ที่มันไม่เอื้ออำนวย <coughs> กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ตัวเรา ไอ้สภาพแวดล้อมเนี่ย นะมันจะเอื้ออำนวยหรือไม่เอื้ออำนวยเนี่ยคำถามนะ มันเป็นปัจจัย ที่เราไปเปลี่ยนมันได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเนี่ย สมมุติรถมันติด อันนี้มันเป็นสภาวะแวดล้อมใช่ไหมฮะ เราไปทำให้มันเลิกติดได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นกรรม นะฮะเปลี่ยนไม่ได้อะ ไปสแกนกรรมก็คงลำบากเพราะรถมันติด ตอนนี้ ลองถามอีกเรื่องอย่างสมมุติตอนนี้มีม็อบเนี่ยมันก็เป็นสภาวะ แวดล้อม คำถามก็คือเราไปทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ไหมในม็อบก็ไม่ได้อีกใช่ไหมฮะ ผมกำลังจะบอกว่ามันมีอยู่สองประเด็นคือประเด็นแรกเนี่ยไอ้พวกสภาวะแวดล้อมเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่เราไปเปลี่ยนมันไม่ได้ แต่มันมีอีกปัจจัยหนึ่ง คือเราเนี่ย เป็นปัจจัยที่เราเปลี่ยนได้ แล้วลองนึกดูว่าสภาวะแวดล้อมอะไรที่มันไม่พึงปรารถนามันก็มีเยอะแยะ แล้วเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วหนีหนีได้ไหม รถติดหนีไปไหน สุภาพบุรุษสมมุติมีสภาวะแวดล้อมอาจจะเรียกมลภาวะสมมติภรรยาคุณนะเราเรียกสภาวะแวดล้อมหรือมลภาวะนะ ต้องเรียกด้วยความเกรงใจอ่ะสมมติสมมตินะฮะ สุภาพสตรีก็เหมือนกัน คืออยู่ด้วยกันมันหนีไม่ได้อะสมมุติว่าภรรยาเราเป็นคนที่พูดเยอะเหลือเกิน หรือหรือโทษนะครับบางคนมีสามีนอนกรนเนี่ย แล้วคุณจะทำไงฮะ อดทน อดทนเนี่ยนะมันเหมือนเราไม่ทำอะไรเลยถูกไหมฮะ หรือเรามีภรรยาที่เขาพูดเยอะ นะเขาขี้บ่นแล้วเราก็บอกว่าเราอดทนก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยผมจะไม่แนะนำแบบนั้น เดี๋ยวมีเรื่องที่จะแนะนำเพียงแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าไอ้สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะ ไอ้เขาขี้บ่น เราพยายามจะให้เขาเลิกบ่นทำไม่ได้ ไอ้เขานอนกรนนะบางทีเราจะไปทำให้เขาเลิกกรนมันก็ทำไม่ได้รถมันติดเราจะทำให้เลิกติดมันก็ทำไม่ได้ อย่างเพื่อนเนี่ยก็เป็นสภาวะแวดล้อมใกล้ตัวขอโทษนะฮะ ถ้าเพื่อนมันงกเนี่ยมันคนขี้งกเนี่ยคุณจะไปเปลี่ยนสันดานเขาได้ไหม เดี๋ยวจะดัดสันดานมันหน่อยไม่ได้ มันเป็นปัจจัยที่เราเปลี่ยนไม่ได้ฉะนั้นกำลังจะบอกว่าอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่เราเปลี่ยนไม่ได้ อย่าไปเปลี่ยนมัน คิดซะว่ามันเป็นกรรมกรรมใครกรรมมันและไอ้สิ่งเหล่านั้นเราก็หนีมันไม่ค่อยพ้นซะด้วย แต่คำถามคือไอ้ตัวเราเนี่ย นะฮะ ต้องอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างไหม มันทำได้อยู่สองอย่างนะ เปลี่ยนกับปรับ มีเปลี่ยนกับปรับ ผมยกตัวอย่าง เมียขี้บ่น เราบอกเฮ้ยเราเปลี่ยนเราบ่นบ้าง อาจจะไม่เหมาะอาจจะต้องเป็นไงฮะปรับ ใช่ไหมฮะเพื่อนมันงก เราเปลี่ยนเป็นคนงกบ้างได้ไหม ไม่ดีเราอาจจะเป็นไงฮะปรับทำไงฮะเพื่อนงกไปกินข้าวนะไม่เคยออกตังค์ทำไง คุณก็ต้องปรับสิเวลานัดนัดเพื่อนอย่านัดหนึ่งเวลาเช้า เวลาเที่ยงเวลาเย็นเรานัดมันสักบ่ายสามหรือสิบโมงถูกไหมฮะ อันนี้ถือว่าปรับไหม ปรับหรือจำเป็นจะต้องนัดเวลาทานอาหารเราก็เลือกร้านอาหารประเภทที่ต่างคนต่างกินต่างคนต่างจ่าย อันนี้ก็ถือว่าปรับ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่า <coughs> บางอย่าง อย่าไปเปลี่ยนเราเปลี่ยนมันไม่ได้ไอ้ตัวสภาวะแวดล้อมแต่ที่เราเปลี่ยนได้คือตัวเราหรือคุณมีหัวหน้าเนี่ยบางคนทำงานประจำนะ ขอโทษนะฮะถ้าโชคดีมีหัวหน้าดีก็ก็โอเคนะแต่ถ้าโชคไม่ดีอ่ะ คุณมีหัวหน้าแบบจู้จี้จุกจิกอ่ะอย่างผู้หญิงโทษนะถ้าคุณมีผู้บังคับบัญชาผู้ชายนะ ซึ่งลามกอ่ะคือเวลาเรียกเราไปคุยอ่ะ ชอบมองหน้าอกเราคุณจะทำไง ชอบไหม อ่ะชอบไหมคะ ชอบให้คนมองหน้าอกไหม บางทีมองน่องเราเนี้ย แล้วคุณจะไปดัดสันดานหัวหน้าได้ไหม มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชาในในเขาเรียกแบบบรรยายลักษณะงานเขาไม่ได้เขียนหน้าที่ลูกน้องมีหน้าที่หน้าที่ที่ห้าดัดสันดานหัวหน้า มันไม่มี แล้วคุณไปเปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้เปลี่ยนนิสัยไม่ได้ คำถามคือแล้วต้องทำงานกับเขาหนีไม่พ้นใช่ไหมฮะ แล้วทำไงฮะ ก็บางคนก็ใช้วิธีหนีเมื่อเจอสถานการณ์แล้วหนี อันนี้ผมไม่ก็ไม่แนะนำ เขาเรียกไม่สู้หนีแล้วทำไงฮะ เอาลองดูถ้าถ้าเป็นคุณทำไงฮะ ทานโทษเคยมีหัวหน้าแบบนี้บ้างไหม เอาเอางี้เคยมีคนมองหน้าอกคุณบ้างไหมในชีวิต ผมดูท่าทาง <laughs> ถ้าคุณไม่เคยถูกมองเลยผมว่าคุณมีปัญหานะ นั้นผมว่าคุณต้องมีปัญหาแน่ๆเลยนะ เอางี้อ่ะต้องพูดหัวหน้าคุณน่ะต้องเจอกันทุกวันทำไงฮะมันจะไปยากอะไรทำไงฮะ คุณก็ต้องปรับตัวก็ใส่เสื้อให้มันเป็นไงฮะ ให้มันมิดชิดถูกไหมติดกระดุมถึงคอหอย ถ้ามันชอบมองขาก็ใส่กระโปรงกองหัวแม่โป้งถูกไหมฮะ มันจะไปยากอะไรก็อย่าไปใส่เสื้อรัดรูป ถูกไหมฮะเหมือนสาวโรงงานเนี่ยผมจะบอกเสมอเลยนะเวลาไปสอนบอกเฮ้ย แต่งตัวลุ่มล่ามเนี่ยนะ ระวังอ่ะเครื่องมันจะเอาไปกินมันดูดเอาไปกินแต่ถ้าใส่แต่งตัวรัดรูปเนี่ยคนคุมเครื่องมันจะเอาไปกิน ถูกไหมล่ะ มันก็ต้องต้องปรับตัว ใช่ไหมฮะ ดังนั้น สันดานหัวหน้าเปลี่ยนไม่ได้ แต่ตัวเรา มันปรับเปลี่ยนได้ฉะนั้นต้องแยกนะครับเหมือนเอาเงี้ยภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ โอ้เศรษฐกิจไม่ดีคุณไปทำให้มันดีได้ไหม ไม่ได้คำถามคือตัวเราทำไง ตัวเราทำไงถึงจะอยู่ในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจให้ได้ มันทำได้เห็นไหมมันก็ปรับที่ตัวเราแต่คุณจะไปเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วมีคนหลายคนพยายามจะไปเปลี่ยนสภาพแวดล้อมซึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้ก็มีอีกทางคุณก็หนีไปเลยจากโลกนี้น้ำท่วมถ้ามันจะท่วม มันก็เปลี่ยนไม่ได้มันก็เปลี่ยนที่ตัวเราทำไงจะอยู่กับน้ำให้ได้แบบคนอยุธยาใช่ไหมฮะเขาอยู่กับน้ำได้นะ แต่ถ้าคนกรุงเทพน้ำมาหน่อยไปไงฮะ น้ำท่วมแค่กระตุ่มโวยแล้วแต่คนอยุธยามาทีชูมือไม่พ้นเลยเขายังชิวๆลันลาได้เลยถูกไหมเขาอยู่กับมันได้ฉะนั้นประเด็นก็คือว่าทำยังไง เราจะปรับตัว จะใช้วิธีปรับตัวหรือเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสภาวะที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการทำธุรกิจ นั่นเป็นประเด็นที่อยากจะชวนคุยฉะนั้นถ้ายอมรับว่าสิ่งที่เปลี่ยนได้ คือตัวเรา อันดับแรกเลย สิ่งที่ต้องทำก่อนวิธีการที่จะเปลี่ยนหรือจะปรับก็แล้วแต่ การบางคนเนี่ยยืนขาตายคือจะไม่ยอมเปลี่ยนอะไรเลย บางคนนะขอโทษนะฮะในชีวิตคุณลองดูเพื่อนบางคนนะ ทรงผมมันตั้งแต่เด็กยันจนโตเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนคุณมีเพื่อนอย่างนี้บ้างไหมฮะ มี ในขณะที่เพื่อนบางคนอย่าว่าแต่เปลี่ยนทรงผมเลยมันเปลี่ยนหัวทั้งหัวเลยเปลี่ยนหน้าเคยเห็นไหมเจอมันจำไม่ได้เลยอ่ะเพราะไปเกาหลีมาสี่รอบ อย่างเงี้ย บางคนเขาก็รู้จักปรับรู้จักเปลี่ยนคุณต้องมองโลกในแง่ดียอมรับว่าเฮ้ยคนเรามันเปลี่ยนได้นะไม่ใช่ยืนขาตายบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีวันที่จะเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเรายอมรับตรงนี้ซะก่อน ฉะนั้นอีกประการหนึ่ง การทำความเข้าใจโลกใบนี้ซะก่อนเข้าใจธรรมชาติบนโลก เวลาคุณจะปรับหรือจะเปลี่ยนอะไรคุณต้องเข้าใจธรรมชาติซะก่อนนะ สุนัขเจอคนแปลกหน้ามันก็ เห่าใช่ไหมน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ ที่ต่ำนี่เป็นกฎธรรมชาติใช่ไหมฮะ ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนกฎธรรมชาติ ฉะนั้นยอมรับสิ่งเหล่านี้ซะก่อน หรือเด็กๆเนี่ย มันก็มักจะธรรมชาติมันเป็นไงฮะ ซนใช่ไหมฮะซื้อของเล่นให้โดยเฉพาะเด็กผู้ชายมันก็เป็นไงฮะ แงะแกะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็จะไม่ว่าอะไรถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติเราก็จะเป็นไงดุ ด่าซื้อมาแล้วมันก็แกะ รู้ไหมทำไมเด็กมันชอบแกะของเล่นเด็กโดยเฉพาะเด็กผู้ชาย มันอยากรู้ใช่ไหมว่าข้างในมันมีอะไรเพราะนั่นคือเด็กผู้ชายแต่พอมันโตมาเป็นหนุ่มมันจะไม่แกะของเล่นตอนนี้มันจะแกะอะไรฮะ ฮะ คุณต้องถามเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆว่าพอโตเป็นหนุ่มแล้วชอบแกะอะไร มันเป็นธรรมชาติไหมฮะ ธรรมชาติ เพราะมันสงสัยมันมีคำถามเอ๊ะข้างในของเล่นนั้น มันมีอะไรใช่ไหมฮะพอโตมาปุ๊บ ก็คงสงสัยอย่างท่านสุภาพบุรุษเนี่ยคงคงสงสัยเหมือนกันใช่ไหมว่าเอ๊ะข้างในมันมีอะไร ก็เป็นธรรมชาติคุณเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ซะก่อนเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่งน้ำมันต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแล้วทำอะไรอย่าฝืนธรรมชาติ ผู้ใดฝืนธรรมชาติผู้นั้นหายนะ ขอโทษนะฮะ การปลูกบ้านอยู่ตีนเขารู้จักตีนเขาไหม ธรรมชาติบอกน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแล้วปลูกบ้านอยู่ตีนเขานั่นเป็นการฝืนธรรมชาติไหม ฝืนและเป็นไงฮะ มันพัดไปทั้งหมู่บ้านนะ เห็นไหมฮะเข้าใจกฎธรรมชาติก่อนคุณเดินไปซอยที่คุณไม่เคยเดินไปแล้วหมามันเต็มเลยอะแล้วมันเห่าคุณอะ นี่เป็นกฎธรรมชาติไหม ฉะนั้นถ้าไม่อยากให้มันเห่าก็อย่าเดินไปซอยนั้น และเดินไปต้องเดินไปซอยนั้นแล้วไม่อยากให้หมาเห่าก็อย่าไปฝืนกฎธรรมชาติเพราะหมาเห็นคนแปลกหน้าเห่าถ้ามันมองว่าไม่ใช่แปลกหน้ามันก็ไม่เห่าฉะนั้นคุณก็ต้องทำไม่ให้แปลกหน้าทำไงฮะ ก็เป็นเพื่อนกับมัน ถูกไหมฮะคือไม่ได้หมายความว่าให้คุณกระดิกหางไม่หามันนะฮะ วิธีการก็ใช้กฎธรรมชาติเป็นมิตรกับสุนัขทำไงฮะ ก็ซื้ออาหารให้มันใช่ไหมฮะ ถูกไหมมันก็จะเริ่มเป็นไงรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วทีเราก็ กินร่วมกับมัน คือกัดก่อนนะให้น้ำลายเราติดใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นไงโยน มันก็สนิทกับสุนัขอ่ะตอนนี้คุณเดินไปก็ไม่เห่าเข้าใจกฎธรรมชาติก่อนนะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติเปลี่ยนแปลงได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้ แต่มีบางคนไม่เข้าใจพยายามจะเปลี่ยนพอหมาเห่าชอบด่ามันมึงเห่าหาอะไร ถ้าหมามันพูดได้ก็กูเป็นหมากูก็ต้องเห่า ถ้ากูไม่เห่าแสดงว่ากูเป็นหมาที่ใช้ไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎธรรมชาติอ่ะเห็นไหมฮะ ฉะนั้นคุณเข้าใจข้อนี้ก่อนนะเวลาจะปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มองว่าทุกวิกฤต ทุกสภาวะที่มันไม่ดีมันมีโอกาสทั้งนั้นใช่ไหม แต่ไม่ใช่ไอ้นี่มันเลวร้ายไอ้นี่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการทำธุรกิจผมก็บอกถ้าคุณมองโลกอย่างนั้นเนี่ย ลำบาก คือเห็นแต่สีดำ สีดำๆเนี่ยนะ สีดำๆที่คุณว่าดำเนี่ยมันมีสีที่ไม่ใช่สีดำอยู่ในสีดำแต่คุณมองไม่เห็นนะ มันเหมือนภาพสามมิติ เขาเรียกว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาสเอายกตัวอย่างม็อบนี่เป็นวิกฤตไหม เป็นคุณว่ามีโอกาสไหม ผมเห็นเนี่ยหลายคนเนี่ย ไปมีแฟนในม็อบเนี่ยเป็นโอกาสไหม นี่ผมแนะนำนะสุภาพบุรุษ ถ้าใครยังไม่มีแฟนนะคุณลองไปนั่งแถวลาดดำเนินนะ ผมดูจากทีวีแล้วโอ้โห ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะโอ้โห แจ๋วๆทั้งนั้นเลยนี่เขาได้ดิบได้ดีไปหลายคู่แล้วนะ อ้าว ผู้ชายหน้าตาเป็นไงหน้าตาดีนะ ลองไปดูดิ ใช่ไหมฮะสำหรับคนที่ ยังไม่มีคู่นะ แต่ถ้าคนมีคู่แล้วอยากจะเปลี่ยนก็ใช้ได้ก็ลองไปดู มีเยอะ เห็นไหมมีเยอะ อ๋อนี่ถือว่าอะไรฮะทุกวิกฤตมีอะไร คุณว่ามีคนทำธุรกิจเพราะม็อบมีไหม วันนี้ถ้าจะขายคุณจะขายอะไร นกหวีดอ่านกหวีดถูกไหมล่ะ แต่ ถ้าถ้าเราจะขายนกหวีด เราก็ต้องทำให้เป็นไงฮะ มันแปลกๆหน่อยถูกไหมฮะเขาแขวนคอเราอาจจะทำอะไรฮะ คุณแขวนหูเอาต่างหูเป็นนกมีมีต่างหูนกหวีดเห็นแล้ว เห็นแล้วมีต่างหูนกหวีด แล้วก็มีคนทำของมาขายสารพัด อะไรที่ใส่ข้อมือ รัดผมแว่นตา ใช่ไหมฮะผมเห็นเยอะแยะไปหมดเลย คือทุกวิกฤตมันมีโอกาส คุณมองเห็นหรือเปล่า แล้วคุณไปดูนะของกินของอะไรใช้เนี่ยนะ ผมชอบไปเดินช้อปปิ้งนะมันมีของแปลกๆมาขายแล้วก็ไปเดินดู วิกฤต มีโอกาส ผมเห็นร้านค้าที่ม็อบเดินผ่านเนี่ย happy มาก เพราะว่าโดยเฉพาะพวกร้านกาแฟนะฮะพอม็อบเดินผ่านไปปุ๊บต้องเป็นไงฮะ ซื้อเห็นไหมทุกวิกฤตมีโอกาสไม่ใช่บอกเฮ้ยมันมีม็อบเว้ยมันแย่แล้วเว้ยไม่เป็นไรถูกไหมฮะทุกวิกฤตมีโอกาสใช่ไหมบางคนคิดจะแบบผลิตหน้ากากกันแก๊สน้ำตา เห็นไหมออกไป สู้กับตำรวจใช่ไหมฮะ อีกหน่อยอาจจะมีบางคนผลิตแก๊สน้ำตา เอาไว้สู้กัน คือที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยผมไม่ได้มีสีเสืออะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าทุกวิกฤต มีโอกาสทั้งนั้นคุณอย่ามองว่านี่คือวิกฤต น้ำท่วมวิกฤตมันก็มีโอกาสคุณก็ไปดูดิว่าน้ำท่วมมันมีโอกาสอะไรบ้าง เพื่อนบ้านไม่เคยพูดจากันเลยเป็นไงฮะ สมัครสมานสามัคคีไหมฮะ ได้รู้จักกันอีตอนน้ำท่วมอ่ะถูกไหมฮะ นี่ก็เป็นโอกาสเออพอพอน้ำลงก็เออมีเพื่อนเพิ่มอีกเยอะแยะเลย ได้จัดบ้านจัดช่องทันทีใช่ไหมฮะ เพราะน้ำไม่ท่วมกูก็ไม่จัด ไอ้ของที่ควรจะทิ้งมันก็อยู่มาสิบสี่ปีแล้วไม่เคยทิ้งแต่พอน้ำท่วมแล้วเป็นไงฮะ คราวนี้คุณก็สังคายนาใหญ่ ทุกวิกฤต มีโอกาสมันขึ้นอยู่กับว่าวิธีการมอง คุณมองแต่วิกฤตเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย ดังนั้น ต้องปรับวิธีคิดก่อนแล้วที่สำคัญที่สุดรู้จักสร้างโอกาส